โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนิสิตจากวิชาความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มเรียนที่ 5 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หมู่บ้านเมืองเพ็งตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูวิธีการทำเสื่อกกค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันนั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเคนเข้ามาเป็น
ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปของคนไทย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในต่างประเทศ ทั้งที่เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน และประเทศอื่น ๆ ก็คงหนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปเสื่อกก เพราะผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปเสื่อกกนี้ เป็นสินค้าที่มีอัตราการส่งออกได้ดีในอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งแหล่งการผลิตอยู่ที่บ้านเมืองเพ็ง ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามของเรานี่เองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รบกวนคุณยายนะคะมาสอบถามวิธีการทำเสื่อกกค่ะ คุณยายชื่ออะไรคะ
คุณยายทองคูณชัยศรีหา
ค่ะคุณยายทองคูณแล้วก็
ยายเติม
คุณยายบุญเติมค่ะ
อุปกรณ์ในการทำเสื่อกก 1. กกแห้ง หรือ กกที่ย้อมสีแล้ว 2. ด้ายหรือเอ็น 3. กี่ทอ 4. ฟืม และ 5. ไม้สอด ขั้นตอนในการทำเสื่อกก ขั้นแรกคือการเตรียมกี่ทอเสื่อ โดยนำเชือก เส้นเอ็น หรือด้ายขึงที่กี่ให้ตึง ใช้เชือกมัด แล้วใช้ไม้ขัดยึดไว้ให้แน่น
สอดได้ อันนี้เข้ารูฟืม
ได้เออแล้วก็ลูกฟืมกับมาสอดเอา
ค่ะแล้วก็
เล็กแบบ
อ๋อมาสอดเข้ากับ
เล็ก
เหล็ก
เหล็ก
อ๋อ
เรียนแล้วเรียนหนังสือ
เนี่ยท่านนี้ก็เอาไป
แล้วก็ไปมัดกับอีกฝั่งหนึ่ง
จ้าไปมัด
อ๋อโอเคค่ะ
เอาไปมัดนะถ้าว่าเอาตามนี่มันกะทิตึงว่าเสมอ
พ่อมันมา เอาใหม่คัดตรงๆมัน
ต่อมา คือ การเตรียมกก โดยพรมน้ำทิ้งไว้เพื่อให้กกนิ่มก่อนจะนำไปทอ
พอเตรียมตัวนี้แล้วเขาก็มาเตรียมกก
ค่ะ เตรียมกก
เอาพรมน้ำให้มันนิ่ม
ผมน้ำมันนิ่ม
พอพรมน้ำมันนิ่มแล้วก็ เริ่มทอแล้วบัดนี้
ค่ะ โอเคค่ะ
เริ่มทอ เริ่มทอ เขาก็สิเอา สีตามที่เฮาเฮ็ดไว้ตามเฮาต้องการเฮาสิเอาลายใดเฮาก็
ทำตาม
สอดลาย ทำตามลายนั้น
ลายนั้นค่ะ
ขั้นตอนของการทอเสื่อ นำเส้นกกสอดเข้ากับไม้ตามแนวฟืม คว่ำ หงาย แล้วผลักฟืมเข้าหาตัว เพื่ออัดเส้นกกเข้ากันให้แน่น
คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียว กัน
การจะเลือกใช้กกสีใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับลวดลายที่เราได้เลือกไว้ค่ะ
เลือกแต่เฮาสิเลือก ถ้าเฮามีสีแดงสีขาวเจียวสีหยังก่อน ก็ตาม ตามที่เฮาต้องการ
ตามที่ต้องการ
ถ้าอยากได้
เช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดปลายของด้าย ดึงเสื่อออกจากกี่ทอ เพียงเท่านี้ก็จะได้เสื่อกกตามรูปแบบที่เราต้องการแล้วค่ะ
นี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ทำไปเรื่อยจน จ้ะ
หมดพื้นเลยอ๋อ
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดง
จากนะคะต้นกกนะคะ เส้นเล็กๆเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะกลายขึ้นมานะคะ เป็นเสื่อกกที่มีลวดลายสวยงามอย่างนี้นะคะ และสามารถสร้างรายได้นะคะ แล้วก็อาชีพนะคะให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ชุมชนนะคะ ในหมู่บ้านเมืองเพ็งนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ จะต้องขอบคุณนะคะ คุณยายนะคะ ทั้งสองมากๆเลยนะคะ คุณยายทองพูนแล้วก็คุณยายบุญเติมนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา
ภาษาการเด้อตะกะแตนจะเฝ้าดีครับโคราชนั่นแหละตัวก็ได้ อดเอานะ